ความหังทำซ้อนจนได้ถอดถอนใจออกมาไกลให้ไกลตา คันมันอยู่ต่อหน้า ยันน้ำตาที่มี มันบ่พอ พื้นที่ทำซ้อนซ้อนใจ อยู่ไปก็ไร้ค่า ถอนตัวถอยไกลบ่อยากเห็นหน้าคนหลายใจ
สวัสดีครับ สวัสดี FC รถแห่สายจ๊วดออนทัวร์ครับ สวัสดี FC ผู้สุขคนนะครับเด้อครับ วันนี้เราอยู่กับ น้องแนนนะครับแนะนำตัวหน่อยครับน้องแนนชื่ออะไรครับ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชื่อแนนพนิดานะคะ ก็เป็นนักร้องจากร้านสุมหัวนะคะ
ครับผมมีคน FC ถามหานะครับ หลังจากที่ลงคลิปน้อง ขึ้นน้องบนรถแห่คันนี้แหละครับ มีคนถามหาว่า เปิดวาร์ปหน่อยครับ น้องชื่ออะไรน้องทำอะไรอยู่ไหน มีแฟนหรือยังนะครับเนาะวันนี้นะครับ มีคำตอบแน่นอนจากปากน้องเขาครับ แล้วก็วันนี้น้องเขาจะมาร้องเพลงนะครับ น้องให้ฟัง นะครับ แล้วก็จะมีผลงานนะครับสภาพไป cover เพลงในเรื่องนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็มีเพลงMV เพลงจริงเพลงแท้ของน้องเองครับ ซื้อไว้แล้วครับ แล้วรอให้น้องเขาไป cover เพื่อให้ FC รู้จักมากขึ้นนะครับ แนะนำตัวกันเลย ชื่อเฟซก่อนเลยครับ ชื่อเฟซนะครับ
ชื่อเฟซนะคะ น้องแนนเนโกจังนะคะ หรือว่าพิมพ์ไปนะคะ แนนพนิดาผาสุขค่ะ
เอาหน้าเฟซมาบ้างเนี่ย
หน้าเฟซเด้อ
กดติดตามนะ ซุ่ม ใช้เงิน
อย่าใจร้ายน้ำโนเด้อ
เดี๋ยวจะมีคำถามเด็ดๆอีกนะครับเดี๋ยวดูหน้าเฟซน้องกันครับ เข้าไปติดตามน้องเยอะครับ ว่าน้อง เป็นยังไงเป็นใคร เนี่ย
เอาหนึ่งเด้อ
หาเฟซเจ้าของมาเลยบ่พอแล้วครับบัดนี้ มีหลายเฟซไปนั่นบ่ยัง
มีเฟซเดียวค่ะแต่ว่ามัน
มีแต่เฟซนะครับแล้ว
มีแต่แจ้งเตือนขึ้นมันค้าง
ดูหน้าดูนะครับนี่ครับ
เฟซบุ๊กนะคะ
กดเข้าไปครับเข้าไป เป็นหมู่เต็มยังถ้าเต็มก็กดติดตามนะครับเนาะ
เต็มก็ส่งข้อความมาด้วยค่ะ
กันไปอยากเป็นมวยเรื่องเฝ้า นี่นะครับ โอเค กดติดตามครับทักมาเลยนะครับให้รับเป็นมูลครับเนาะ เอาไปครับคำถามที่สองครับ คำถามนี้นะครับ ทุกคนอยากรู้นะครับ น้องแนนมีแฟนหรือยัง
ยังไม่มีค่ะยังไม่มี
ตอบอีกทีเถอะครับไม่ได้ยิน
ยังไม่มีแฟนค่ะโสดมาจะปีหนึ่งแล้วค่ะ
นี่โสดมาปีหนึ่งยังไม่มีแฟนครับนี่ยังไม่มีแฟนเลยนะโสดมาปีหนึ่งละ ทักไปจีบ
ฮะ ทักไปเลี้ยงเขาเลี้ยงหยังได้อยู่เด้อ
แล้วก็ น้องแนนเรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่เทคนิคพิบูลมังสาหารค่ะ
โอ้โหเทคนิคพิมลมังสาหาร
ค่ะปวสแล้วค่ะ
ปวสปี
ปีหนึ่งค่ะ
หนึ่งนะครับเนาะศุกร์ จันทร์ถึงศุกร์เรียนหนังสือ
ใช่
เรียนเสร็จแล้วก็เอาไปตอนเย็นก็ไปทำงาน
แม่นค่ะ
ร้องเพลงที่ร้านสุมหัวพิมลเท่านี้เนาะ นะครับขยันครับบ่ได้มีแฟนมีไผเลี้ยงนะ หาเงินเลี้ยง หาเงินเรียนหนังสือเนาะ นี่ครับสุดยอดครับ แล้วก็มีแฟนนะครับ Facebook YouTube บ่มีเนาะ
ยูทูบบ่มีค่ะ
YouTube ไม่มีนะครับอนาคตอาจจะมีก็ได้ถ้าคนติดตามเยอะๆ เนาะสร้างไว้ก็ดีเด้
อืม
อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ให้ FC ไปติดตาม ไม่แน่อาจจะไปเปิดก็ได้นะครับ น้องแนนอ่ะ อยากฟังเสียงนะครับน้องแนนนะครับ สักหนึ่งเพลงนะครับเสียงเพราะๆให้ FC ตัดสินใจว่า ม่วนม่วนหน้าปั้นไหมหน้าเอาไป cover เพลงไปร้องหาเพลงให้ร้องไหมนะครับ เอาอีกหนึ่งเพลงครับ
อาจารย์ฮุกเลยเนาะเพลงช้าๆเนาะ
เพลง ท่อนฮุกเลยครับ ช้าๆต้นฮุกอ่ะ มาใกล้ๆเลยครับจะได้เสียงนี่ น้องแนนนะ
ความหังทำซ้อนจนได้ถอดถอนใจออกมาไกลให้ไกลตา คันมันอยู่ต่อหน้า ย่านน้ำตาที่มี มันบ่พอ พื้นที่ทำซ้อนซ้อนใจ อยู่ไปก็ไร้ค่า ถอนตัวถอยไกลบ่อยากเห็นหน้าคนหลายใจ
สุดยอดครับขนาดบ่สบายเลยนี่
เป็นหวัดค่ะ
ก่อนลงคอก็เศร้า
<laughs> เป็นหวัดคนนั้นเศร้าอยู่
สุดยอดครับ ทางนั้นเป็นคนบ้านไหนครับคนพิบูลเฮานี่บ่
เป็นคนบ้านทุ่งแสงตะวันค่ะตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลเฮาเนี่ย
อ๋อคนพิบูลครับ
แม่นค่ะ
คนบ้านกันเดียวกันเองนะครับเนาะคนพิบูลครับ แล้วก็ วันแรกก็ไปห้องเพลงอยู่ด้านซุ้มหัวพิมูล
ใช่ค่ะ
นะครับผมมีโอกาสก็แวะไปกินข้าวเนาะทานข้าวฟังเพลงไปเจอน้องได้ทุกค่ำคืนนะครับโฆษณาให้เพิ่นครับผมก็ไปดูอยู่
กลางคืนค่ะ
โอ้น้องเขา น้องแนนยังไม่มีแฟนนะครับเนาะแล้วก็เรียนอยู่เทคนิคพิบูลมังสาหาร มียัง ฝากบอก FC ว่าติดตามผลงาน ยังไงเนี่ย
ขอบคุณ FC ทุกๆคนนะคะสำหรับคำชมนะคะที่ชมใน YouTube นะคะที่ได้ร้องเพลงนะคะก็ฝากติดตาม Facebook นะคะฝากติดตามผลงานของน้องแนนนำนะคะทั้งช่องของจวดออนทัวร์ของเฮานะคะ
ว่าสิเขา เอามาเขาขายกกแต้มิวสิก <laughs> ฟังเด้อสู้เด้อถ้าฟังเด้อ มีผลงานแน่นอนครับกำลังหาเพลงให้เพื่อนไป cover อยู่นะครับเนาะเราจะพาไป cover ที่ หน้าอาจารย์ออยช่างศิลป์นะครับอยู่เดชอุดมนี่ละ เคยไปใส่บริการแล้วนะครับเนาะ แล้วสิหา มาของเพลงไหนเพลงเร็วซ่าได้เบิด
ได้เบิดค่ะได้เบิดสไตล์
ได้ทุกสไตล์นะครับเนาะ เป็นนักร้องนะครับแล้วก็รับงาน
แม่น
ทั่วไปข้างนอกรับเนาะ
รับงานทั่วไปค่ะ
รถแห่นะครับเนาะ สายจวดมีงานก็จะเอิญน้องไปก่อนน้องว่างๆก็ ยังว่ากันนะครับเนาะ ถ้ามีงานร่วมกันมาเลยครับ มีอยู่บ่
อืมมีอยู่ค่ะมี
วันที่เท่าไหร่นะจำบ่ได้
เดือน เดือนหน้าวันที่3
3 ปีหน้านะครับเนาะ
3 ปีหน้า
ข้ามปีครับมีงานข้ามปี <laughs> ส่วนนี้จะได้คิดพอดีครับรถแห่ก็ไม่ค่อยมีงาน นะครับมันคือเก่านะครับเนาะยากทุกวันนี้โอ้ย ง่ายหลายครับขายไปถึงทุกวันที่ได้ครับ
อุ๊ยอย่าว่าเถาะ
เฮ็ดบ่ทันไหนก็กำไรกำทุนอยู่ อ่ะนี่นะครับน้องแนนนะครับน้องแนนพนิดาฟ้าสุขนะครับเนาะสุดยอด เสียงดีวะครับถ้าเมื่อกี้ที่น้องเขาร้องไปเมื่อกี้ถ้าเสียงดี ผมเป็นเลข8มาครับ ผมเป็นเลข8ครับ ถ้าเสียงไม่ดีคอมเมนต์เลข0เอาเถอะนะถ้าเลข8ไลค์ก็เลข0แล้วผมจะหาเพลงให้น้องไปร้องเพลงนะครับไป cover ก่อนครับสัก2-3เพลงแล้วก็ทำเพลงจริงทำเพลง master ตัวจริงให้น้องเขา ฝากติดตามนะครับฝากติดตามน้องแนนด้วยนะครับเร็วนี้แน่นอน แต่ตอนนี้หาเพลงมันอยู่ครับ ฝากด้วยนะครับ FC นะครับน้องแนนบางคนก็ถามว่าเปิดวาร์ปเนี่ยเปิดวาร์ปน้องแนนอยากรู้จักน้องแนนอยากมีเฟซมีช่องที่ตามตรงไหนนี่นะครับมานะครับ เฟซอะไรย้ำอีกทีครับ
เฟซน้องแนนเนโกจังค่ะหรือว่าแนนพนิดาผาสุขค่ะ
เขาไปซ่องเขาไปติดตามเลยนะครับเด้อครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพาน้องเขา มา เปิดวาร์ปให้ FC ผู้คนถามหาครับยอดวิวเท่าไหร่ละมันก็ 60,000 กว่าเนาะ
ใช่ค่ะ 69,000
คน นี่แต่ชมครับสุดยอดครับเนาะ entertain ดีครับห้องม่วนแต่เขาไปชมนะครับเด้อถ้ายังไม่ชมเขาไปชมนะครับ น้องแนนขึ้นรถแห่สายจวดครั้งแรกนะครับในคลิปนี้เขาไปเบิ้งนะครับเด้อ เพราะครับม่วน การ entertain นะครับมีคนมาถามโอ้เอาเข้าค่ายเลยครับ เสียงนี้ม่วน entertain หน้าเวทีเอาอยู่เอามาคอมเมนต์มามีแต่แบบนี้เนาะ
จ้ะ
วันนี้ครับไปตามหาไปรับน้องมาจากบ้านนะครับน้องมาถ่ายคลิป เปิดว่าให้ FC รถแห่สายจวดบนทัวร์เขาฮะ สำหรับสุดท้ายนี้นะครับว่าอย่าลืมติดตามนะครับ มินิซีรีส์นะครับผมไม่แน่เอาน้องแนนมาเล่นด้วย สุดเส้นขอบฝันนะครับเพลงแล้วเหรอครับ ถ่ายทำก็แล้วเหลือตัดต่อนะครับ จะเป็นตอนเป็นตอนไม่แน่ตอน4ตอน5ตอน6น้องแนนอาจจะมาร่วมอาจจะมาร้องเพลงประกอบด้วยนะครับรอติดตามนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ผมนะครับกับน้องแนน กราบลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย จวด